วันนี้กูจะมารีวิว clan พลทหารกีกี้ใน หนึ่ง นาที ชื่อ clan พลทหารกีกี้ตอนนี้มีเลเวลสอง มี ice wall clan ให้ใช้ตลอดทั้งเดือน สมาชิกใน clan มีทั้งหมด เจ็ด คนรวมถึงกูด้วย ใน clan ไม่ต้องส่งทัวร์นาเมนต์ไม่ต้องทำกิจกรรมสงคราม clan พวกกูอยู่กันแบบครอบครัวไม่ต้องซีเรียส และพวกมึงก็ไม่ต้องเขินอาย เพราะพวกมึงสามารถชวนสาวมนุษย์ป้า introvert ไปเล่นเกมกับพวกมึงก็ได้
ถ้าเขาอยากเล่นกับมึงอะนะ
ต่อไปนี้จะเป็นการรีวิวลูก clan แบบคร่าวๆ เริ่มกันกับคนแรกกับเฮียแมวมุ้งมิ้งเป็นมนุษย์ป้าคนแรกของ clan ตั้งแต่ก่อตั้งมานะ วันที่ลงคลิปก็เป็นวันเกิดเขาพอดี งั้นเดี๋ยวกูร้องเพลง Happy Birthday ให้เขาหน่อยละกัน Happy Birthday
ชิงมาเกอ
มาต่อกันในคนที่ สอง กับเฮียชินกระดิ่งแมว คนนี้เป็นหัว clan จากที่กูได้สัมผัสก็คือนิสัยดีหน้าหล่อบ้านรวยแต่เล็ก
กวนตีนขมับแม่ง
และคนต่อมาก็คือเฮียไอไลท์สมอง สาวนักศึกษามหาปลัยหัวใจปลาซิว
กูรู้นะอาบังอย่างพวกมึงคิดอะไรอะสาวมหาลัยด้วย
และคนต่อไปก็คือเฮียด้าพาลงคอง คนนี้เป็นมนุษย์ป้า introvert หมายเลขสามของ clan กูเอง ข้อมูลไม่รู้เพราะไม่ค่อยมาดู stream กู
หายหัวไปไหนก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
คนนี้ตัวตึงน้องรักผมเองน้องก้าวเดาดึงดึงข้อมูลอย่างเดียวที่กูรู้ก็คือเข้า clan มาไม่กี่วันรหัสติดดำก็เล็กมาต่อกันกับคนสุดท้าย
มึงใครเนี่ยไอ้เหี้ย
กูหยอกเล่นคนนี้คือน้องจีมาดู stream บ่อยแต่กูไม่รู้ข้อมูล แล้วก็ไม่รู้อะไรเลย จบการรีวิว clan พลทหารกีกี้เพียงเท่านี้ และถ้าพวกมึงคนไหนอยากเข้ารายละเอียดอยู่ที่ stream แล้วเจอกันนะเว้ยเพื่อน